บอกพี่อ่ะ
มีบ่อด้วย
เออไม่ได้อาชีพได้แล้วพี่
อาชีพที่ไหน
ขับปั๊มเลยให้ดีหน่อย
ใช่เปล่าแปะมั่วมึงอะ
แล้วพี่ดินี่พี่พี่ขับเองอันนี้
อันนะ
เนี่ย
อ๋อ เออรถแปะไปไหนฮะ
ไปดูงานเลยพี่
ใครดูงาน
พี่
พี่ที่ปะ
พี่ไปดูงานต่อ
ดูงานเหรอมั้ง
ที่ไหนเชียงรายอะไปดูไหนดูสาวเลยใครไปดูพี่ใครไปดู
ฮะ ไปพิธีมั้ง
ไปดูอะไร
พี่วรพงษ์เนี่ย
ดูสาวอ่ะ
อืมใช่ป่ะแป๊ะมั่ว
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
เรียนราม
ใครไปเรียน
อืม
จริงอ่ะ
เออ
เด็กไง
สอยุทธ
คนเดียว โอ้โหโอ้ยโอ้ยไหนอ่ะเด็กผม
ไหนเด็กอะเด็กผมไหนอะ
นี่โอ้ยเมาแล้วเมื่อคืน
เมาเมื่อคืนเมาอีก
เมาเลยหอนไป
กินอะไร
ไปกินกับใครมา
ตอนนี้ไปเลี้ยง
ใครเรียกนะ
อะไรยุทธไอ้สารยุทธ
ชัดๆสอยุทธ
เออไปเลี้ยงกูท้องขวดเช็คกันแรกกลับมาตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
ไม่ต้องนอนเลยกู
ไปกินที่ไหน
สสองหมดท้ายขวด
เสาฐานคนหนึ่งแล้วคนที่สองอ่ะ
เออ เก็บไว้กูด้วย
เก็บไว้ด้วยใคร
ให้เพื่อนกู
เพื่อนชื่ออะไร
สายยุทธ
โอ้โหสรยุทธ
เออกูแดกหมดแล้วไปกูขวดหนึ่งเพื่อน
นี่ที่ไหนนะ
สองหมดตัน
เสาตันด้วยโอ้เมาเลยเหรอ
ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวมึงคิดเอง
อ๋อไม่ต้องจ่ายด้วย
ทีนี้ต้องต้องคลิปไปนะ
อีกจ่าย
อ๋อ
ไม่ยังเมาแล้วเมื่อคืน
โอ้ขี้โม้เปล่า
เป็นเมาตีสามไม่นอนอีกสองขวดนี่เออ
ตีสาม
มันได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านด้วยแล้วใครตื่นมา
เพื่อนมาปลุกให้
เพื่อนที่ไหน
ไอ้สายยุทธได้
สาวยุทธปลุกอ๋อ
เอ
กินกี่ขวดแปะ
อ สอง
กินกับใครนะ
อายุ
สรยุทธ
เมาวะเนี่ย
เมาเดี๋ยวไม่เป็นไร
ไหนไหนทำท่าฟิตหน่อย วิ่งหน่อย วิ่งหน่อยอันหนอ
โอ้โห ไปไปเที่ยวไหนมาไปเที่ยวที่ไหนมาเมื่อคืน
ไม่